ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome my house ดวงเดือน Thank you. โอ้ย ตั้งแต่ค่ำมาแลงมาอยากนอน อยากนอนพี่น้อง จักว่าเป็นโรคอิหยัง เดี๋ยวนี้นอนหลับง่ายง่าย ว่าแต่ค่ำมาล้มหัวลงแม่นหลับป่องง่องโลด ยังบ่ได้ไปคิดอิหยังจักเม็ดจั่งว่า หลับง่ายหลับดาย แต่ก่อนว่าซั้นนอนจั่งใดก็บ่หลับ จนสอดแจ้งก็บ่หลับ หวัดดีค่ะ 5 ล้านดวงใจ เดี๋ยวนี้ล่ะติงคิงแฮงก็บ่ได้ หลับดีดี ว่าแต่ล้มหัวลงแม่นง่อยตับโลด หลับปานตายเอาโลด ตอนนี้หลับง่ายง่าย จักว่าเป็นอิหยัง แต่กี้หลับยากยาก เดิกดื่นเที่ยงคืนก็บ่หลับ ตาแจ้งแงนแงอยู่ ลางเทื่อบ่หลับหลายจนลงมาเล่นโทรศัพท์ซื่อๆ บ่หลับหลาย บัดนี้ก็เลยหลับหั้นเด้ ก็เป็นหยังบุญอยู่ดอกหลับ คันบ่หลับเลยก็สินั่นอีกละ สวัสดีค่ะลุงมิตร วันนี้ป้าเดือนส่งกำลังใจครับ อ๋อ ป้าส่งกำลังใจ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อลุงมิตร <laughs> ขึ้นสองบ้าน <laughs> อยู่บ้านหนึ่งขึ้นยาว <laughs> บ้านนี้ก็ขึ้นจั่งซี้ล่ะ <laughs> ขึ้นบ้านหนึ่งแล้วก็มาขึ้นอีกบ้านหนึ่ง ลงบ้านหนึ่งก็ขึ้นบ้านหนึ่งอีก <laughs> ขึ้นประจำ บ้านนี้ก็ขึ้นเอาทรัพย์ เขาเอิ้นเอาทรัพย์เอาเหรียญบ้านนี้ เขียนประจำเอาทรัพย์เอาเหรียญ ขอบคุณสติกเกอร์รัวๆ เด้อลุงมิตร อันนั้น อันทางพี่ระวีเพิ่นถามเจ้าว่า เจ้าร้องเพลงหลายๆ ติดลิขสิทธิ์บ่ ว่าซั่น พี่ระวีลาวถาม ก็เลยว่าบ่ ข้อยก็เลยตอบแทนว่า สิบ่ผิดดอกติ เพลงลาวแต่งเอง ว่าซั่นดอก เพลงลาวแต่งเอง คันผิดลาวสร้างรายได้บ่ได้ดอก ซั่นดอก สิบ่ผิดดอกติ เพราะว่าเพลง เฮาบ่ได้เอาเพลงนักร้องไสมาร้องเนาะ ร้องเพลงเฮาเองมันสิบ่ติดดอกติ เบิ่งทรง ปวดขา คันติดลิขสิทธิ์ปานนี้ก็เปิดสร้างรายได้บ่ได้ซั้นแหล้ว เห็นพี่ระวีลาวเขียนถามอยู่นี่ว่าลุงมิตรติดลิขสิทธิ์บ่พะนะ ผ่านฉลุยปุดเลยล่ะเนาะ เพราะว่าเพลงร้องเองเนาะ ขอบคุณ 1 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 1 ล้านดวงใจ โอ้ย อยากนอนเด้ลุงมิตรเอ้ย ข้อยเดี๋ยวนี้ข้อยนอนไวๆ อย่าว่าเป็นหยัง แต่ก่อนนี่ อั่น ดึกดื่นเที่ยงคืนข้อยก็บ่อยากนอนเด้ จนว่านั่น จนตาแจ้ง ลางเทื่อข้อยอยู่บ่อยากนอนหลาย จนว่าข้อยลงมาเล่นโทรศัพท์จนว่า อั่น แจ้งโคโลฮอดยามไปนึ่งข้าวเอาโลด บัดเดี๋ยวนี้บ่เป็นจั่งซั้นแล้ว บัดนี้ บัดแต่ค่ำมาข้อยอยากนอนโลด จักว่าเป็นอิหยัง ค่ำมาแล้วมีแต่อยากนอนกับอยากนอน ข้อยหลับไวไวเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนนี่บ่อยากนอนไวปานนี้เด้ ตาแข็งแงนแงอยู่ เฮ็ดจั่งใดก็บ่นอน